สวัสดีครับจากสวนลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้นะครับเดี๋ยวรอเพื่อนสมาชิกกันนิดนึงนะ วันนี้ผมมีข่าวดีของสวนลุงเสริมจะมาแจ้งนะลุงเสริมจะบอกให้ฟังว่า เปิดประเทศใหม่เปิดประเทศใหม่นะครับ เดี๋ยวรอเพื่อนสมาชิกเข้ามาดูกันเยอะๆนะครับตรงนี้นะตอนนี้เราอยู่ที่โซนทุเรียน เบญจพรรณครับโซนทุเรียนเบญจพรรณนะครับก็ เดี๋ยวรอเพื่อนสมาชิกกันนิดนึงนะครับ วันนี้ลุงหมูลุงเสริมเลยกับผมก็ได้อะวันนี้นะครับผมนำลุงเสริมนำต้นพันธุ์ ทุเรียนเม็ดในยายปางจากที่สวนเลยนะครับต้นที่สวนเลยใช่ไหมครับ
ต้นที่สวนเลย
อ่ะลุงลุงสวนแนะนำตัวสวัสดีที่เพื่อนสมาชิกก่อนครับ
อ้าวสวัสดีครับ ท่าน เพื่อนเพื่อนสมาชิกเนี่ยครับผมลุงเสริมนะครับตัวจริงเสียงจริง
อ่า สวนทุเรียนแชมเปี้ยนจากระยองนะครับ ก็วันนี้นะครับ มีการดีลกับทางสวนลุงเสริมลุงเสริมมาอย่างนี้เลยครับ ว่าเดี๋ยวผมอยากได้ต้นพันธุ์เม็ดนายปางจากสวนลุงเสริมเนี่ยครับให้ลุงเสริมจัดให้หน่อยนะครับลุงเสริมเลยจัดมาให้เนาะ นี่คือเม็ดนายปางของที่สวนนะครับ
ของที่สวน
เป็นไงบ้างครับกับเม็ดนายปางที่สวนเนี่ย
ก็ ตลาดไปดีนะตลาดไปดีมากเลยตลาดนอกนะครับ
ครับ อันนี้ที่เราขายเองเนาะ
ขายเอง
ครับพูดถึงตอนเราขายเองหน่อยนะครับเป็นไงบ้าง
คือ ขายเองนี่ก็ไม่พอให้เขาอยู่แล้ว
ครับ
ไม่พอส่ง
ครับ
ครับ เพราะว่าตลาดนอกเขาเอาไม่อั้นอ่ะ
ครับ นี่นะครับอันนี้ต้องบอกว่าชุดนี้นะครับเป็นยอดพันธุ์ ต้นพันธุ์จากสวนลุงเสริมลุงเสริมมาการันตีผมหน่อยมองงี้มองงี้อ่าลุงเสริมการันตีผมหน่อยว่านี่มันชัวร์แน่นอนอยู่แล้ว
ชัวร์แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่ามากับมือมากับเอง
พันเปอร์เซ็นต์
มาเอง
มาเองเลย
อันนี้มาจากที่แปลงตรงไหนครับเนี่ย
แปลงที่ ต้นแม่เลยต้นต้นแม่
ที่ ที่เราขายเลยเนาะ
ที่ขายเลย
ที่บอกว่าคนอยากได้มากเลยเนี่ยเม็ดในจากสวนลุงเสริมเนี่ยนะครับก็เลยไปดีลมานะลุงเสริมบอกนี่จัดให้อย่างนี้นะครับ
ครับ แม่
ลุงเสริมเล่านิดนึงนะครับว่าลุงเสริมบอกว่าตอนนี้มีต่างชาติ ต่างชาติให้ความสนใจจะมาซื้อลูกทุเรียนที่ที่สวน
พอดีมี
ชาติไหนครับ
ประเทศเกาหลีพอดีเขามาเที่ยวที่สวนแล้วเขา
เกาหลี
ได้ชิมรสชาติแล้วก็ติดใจพอติดใจเนี่ยเขาก็เลยไป กลับไปที่ประเทศเขาเขาบอกว่า
ครับ
ทุเรียนที่ ของของประเทศไทยอ่ะ กินอร่อย อร่อยมากเขาบอกงั้นเขาก็เลย
ครับ
คนที่มาที่จะมาทำธุรกิจเนี่ยพอดีก็ทำท่องเที่ยว
ครับ
จากท่องเที่ยวประเทศเกาหลีด้วย
ครับ
แล้วก็ก็ทำสายการบินด้วย
ครับ
เขาก็เลยสนใจว่า มันมีทุเรียนที่อร่อย จริงๆในในในประเทศไทย
ครับ
เขาก็ไป ถามติดต่อจาก กระทรวงพาณิชย์ กับกระทรวงเกษตร
อ๋อ ครับ
ขอว่ามันมีทุเรียนที่ว่า อร่อยเนี่ย มันอยู่ที่ไหน
ครับ
เขาก็เลย ถามข้อมูลมาจากมาทางระยอง
ครับ
เขาก็แนะนำว่า ถ้าทุเรียนที่จะอร่อยต้องไปสวนลุงเสริมเนี่ย ที่เดียว
อ่าครับผม
เขาก็เลย ได้ให้เบอร์มาเขาขอเบอร์ก็เลยดิว มาที่ผมโดยตรงเลย
ครับ
ก็ได้มาคุยกันแล้วว่าปีหน้าเขาขอทั้งหมดแต่ผมก็ให้ไม่ได้ เพราะผมมีลูกค้าที่ส่งไปจีนอยู่แล้วก็เลยบอกบอกเขาว่าแบ่งไปส่วนหนึ่ง
อ๋อคือเรามีลูกค้าที่เป็นส่งไปประเทศจีนอยู่แล้ว
ครับ
ขึ้นเครื่องบินไหมครับ
เครื่องขึ้นเครื่องไอไอเกาหลีนี่ก็ขึ้นเครื่อง
อ่าครับเกาหลีเขาได้ชิมสายพันธุ์อะไรของที่สวนไปครับเนี่ย
ก็ชิมก้านยาว แล้วก็ ที่ชิมก็มีกบพิกุลมีชิมไป
ครับ
เขาอยากได้กบพิกุลมาก
อ๋อเขา
ผมบอกว่าราคาลูกเป็นหมื่นนะ
ครับ
ก็บอก ถ้าอร่อยแบบเนี้ยอย่าว่าแต่หมื่นเลยก็บอก
เขาได้กินกบพิกุลแล้วยังไงบ้างครับเดี๋ยวลุงลุงเสริมเล่าละเอียดนิดนึงได้ไหมเพื่อสมาชิกฟังอยู่
เขาบอกว่าทุเรียนทุเรียนพันธุ์นี้มัน อร่อยสุดๆที่ที่เขาเขาได้กินมา
ครับกบพิกุล
เขาบอกเลยครับอ่า เขาบอก
แล้วก็เลยบอกว่าสนใจเลยเนาะ
สนใจเลยเขาสนใจเลย แต่ทุเรียนที่สวนเนี่ยเขาบอกถ้าเป็นของที่สวนก็เอาทุกสายพันธุ์เลย
อ๋อถ้าเป็นให้สวนลุงเสริมเอาทุกตัวเลย
ครับเอาทุกตัวเลย
ครับ
ราคาไม่เกี่ยง
ราคาไม่เกี่ยง
ครับ
เป็นหมื่นก็ซื้อ
ครับ
<laughs> หมื่นก็ คือปีหน้าไม่ใช่ไหมครับหรือว่ายังไงเอ่ยปี
ปีหน้าเนี่ย
ปีหน้าก็อีกไม่กี่เดือนแล้วดิ
อ่ะอีก
นับเดือนในสี่เดือน
ก็ห้าหกเดือนเนี่ย
ห้าหกเดือนนะครับ ก็ ถ้ามีเที่ยวแรกอัปเดตไปเกาหลีไม่รู้ไปไปเมืองไหนผมไม่แน่ใจ
ก็ยัง เขาไม่ได้บอกไปเมืองไหนอ่ะแล้วเขาบอกไปประเทศเกาหลีอ่ะ
อ่า อ่า
ครับ
เดี๋ยวถ้ามีปีหน้าผมได้ข่าวลุงเสริมบอกผมเลยนะ อ่าผมจะมาประชาสัมพันธ์หน่อยเว้ยเรามีประเทศเกาหลีมาซื้อทุเรียนเบญจพรรณใช่ไหม หลายตัวหลายตัว
เอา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  เอาเอาทุกสายพันธุ์เลย
งั้นแสดงว่าโหผมพูดเลยนะถ้า ประเทศเกาหลีมาเอาทุเรียนลุงเสริมไปนะทุกตัวนะผมพูดเลยว่าเขาต้องว้าวทุกคนนะ <laughs> เพราะส่วนลุงเสริมเนี่ย ทุเรียนลอยหมดนะผมบอกได้เลยนะครับการันตีด้วยรางวัลไม่รู้จะเท่าไหร่แล้วนะ ก็กบพิกุลลุงลุงเสริมลองเล่าอีกทีว่าเป็นยังไงบ้าง
กบพิกุลเนี่ยมันเป็นทุเรียนที่ แตกต่างจากสายพันธุ์อื่นนะเพราะว่าเนื้อมันละเอียดเนื้อเนียน คือทุเรียน ไม่ ที่ผมตั้งแต่เจ้าฟาร์มได้มาเนี่ยผมชิมทุเรียนหลากหลายสายพันธุ์แล้วตอนนี้ เนื้อไม่มีไม่มีเนียนครีมเท่ากับพิกุลละ
ครับ
เพราะว่ากบพิกุลเนี่ยได้ทั้งรสชาติกลิ่น
ก็
กลิ่นก็น้อย นะครับ แล้วก็ เรื่องรสชาตินี่ ไม่ต้องพูดถึงเรื่องความหวานความมัน
ครับ
สุดยอด
ครับ ผมถามนิดนึงว่าเกาหลีเขากินสไตล์ไหนอะครับที่เขามาเนี่ยเขากินนิ่มหรือว่ากินสุกพอดีอะครับที่ที่เราให้เขาเนื้อเขาไปกินอะ
ที่ที่ผมแกะให้เขากินเนี่ยมันมี สุกพอดีกับนิ่ม
ครับ
เขากินได้ทั้งสองอย่าง
อ๋อเขากินเหมือนเรา
ครับ
กินได้กินได้ทั้งนิ่มทั้งสุกพอดี
ค่ะเขากินได้
นะครับ อ๋อ
แต่เขาบอกว่าประเทศเขาว่า ต้องการทุเรียนเยอะมากแต่ว่า
อ้าวเหรอครับ
ครับอ่าผมเพิ่งรู้กัน
เพิ่งรู้เหมือนกัน
อ่าเพิ่งรู้เขาบอกทุเรียนที่ประเทศเกาหลีเนี่ยต้องการเยอะมาก
ครับ
แต่เขาต้องซื้อผ่านจีน
อ๋อเหรอ
ต้องซื้อผ่านฮ่องกง
สองต่อแต่นี้หมายความว่าเขาจะเปิด
สองต่อ เปิด
จาก
ตรงเลย
ที่เราไทย
ครับ
ดอนเมืองครับ เขาไป
ไปไปสนามบินสุวรรณสุวรรณภูมิเลย
สุวรรณภูมิแล้วก็ไปที่นู่นเลย
อ่าไปที่นู่น
หมายความว่าเป็นเปิดออเดอร์ไปจากไทยไปที่เกาหลีเลย
ใช่
โอ้เจ๋วนะปกติคือซื้อจากฮ่องกงจากจีนไป
ใช่
คราวนี้มาเองเลย
มาเองเลย
มาเองเลย
เขาบอกว่าเขา
ผม
ซื้อจากที่นู่นไม่ใช่ถูกๆเขาก็ซื้อราคาแพง
มันเหมือนการซื้อต่อเนาะทางจีนซื้อไปแล้วเขาก็ไปทำราคา
ครับ ครับ
แล้ว เกาหลีก็ไปซื้อทำราคาเพิ่มแต่หมายความนี้ก็คือมาซื้อจากไทยได้ราคาที่ต้นทุนจากที่ไทยเลย
ใช่ แล้วทุเรียนทุเรียนก็คุณภาพไม่ได้
แล้วไปขายเกาหลี อ๋อเหรอครับ
เขาบอกไม่ได้ที่ซื้อจากจีนซื้อจากฮ่องกงอะไร
ครับ หมายความว่าเขาคัดคัดดีไปหมดแล้ว
ไม่ได้
เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวถ้ามาจากลุงเสริมผมว่า นิมิตหมายที่ดีนะ
อนาคตไปไกลถ้าประเทศเกาหลีมาเนี่ยผมบอกได้เลยว่าตลาดเกาหลียังมีช่องทาง
ยังมีช่องทาง
ครับ
แล้วก็ได้ของลุงเสริมไปเปิดตัวเนี่ยผมว่า เฟี้ยวแน่นอนเฟี้ยวฟ้าวแน่นอนนะครับเขามากันกี่คนนะวันนั้นน่ะ
ก็มากันทั้งหมดแต่สี่คน
ครับ
ที่มา
คือเฟ้นเลยมาต้องมาที่นี่เลยคือ
อ่า
คือผมเพอร์ไพรส์มากคือเขาไม่ได้มาเฉยๆ เขาไปที่ ราชการก่อน
อ่าคือเขาเขาก็
ไปราชการก่อน
ที่ คือที่เขาต้องไปที่ราชการก่อนคือว่าเขาไม่รู้ว่าจะไปที่ไหน
อ่า หมายความว่าเขาก็เลือกโปรไฟล์
ใช่เขาเขาต้องการทุเรียนที่ดีที่อร่อย
โปรไฟล์ ครับ
แต่เขาหาไม่ได้อ่ะ
อ่า เขามานานเนี่ยครับปีนี้เขามาตอนปีเดือนไหนครับเนี่ย
ก็มาเพิ่งทุเรียน ใกล้ๆจะหมดเนี่ย
อ๋อไม่นานนี้
อ่าเขาจะขอทุเรียนไปด้วยบอกผมให้ไม่ได้
ไม่นาน ไม่ได้ <laughs> ก็ดีแจ๋วเลยนะครับต้องบอกเลยนะครับ
<laughs> ทุเรียนมัน มีลูกค้าอยู่
มีลูกค้าอยู่เรามีลูกค้าอยู่แล้วนะ
อืม
เราก็ต้องแบบว่าให้ลูกค้าเราก่อน
ให้ไม่ได้เขา เขาต้องการทุเรียนไปไปชิมเที่ยวแรกเลย
อ่า
ถ้าให้ไม่ได้
ผมว่าปีหน้าแจ๋วแน่นอนแล้วขึ้นเครื่องด้วยหมายความว่าส่งเร็ว
ส่งเร็วชั่วโมงเนี่ยชั่วโมงเดียวถึง
ส่งเร็ว แล้วปกติที่ลุงเสริมส่งไปจีนเนี่ยผ่านเครื่องบินเนาะ
เครื่องบินมัน
เครื่องบินมีพันอะไรบ้างที่ส่งไปจีนนะครับ
ก็เขาก็เขาก็
ปกติ
ยกเว้นหมอนก็ไม่เอาชะนีไม่เอา
อ่า ก็คือจะมีอะไรจันหนึ่ง
ทุกสายพันธุ์เอาหมด
อ๋อที่ลุงเสริมมีที่ไม่ใช่หมอนกับชะนี
ใช่
ที่เขาจะเอาเครื่องบินหมายความว่าเราต้องมีวอลลุ่มให้เขานะต้องมีปริมาณเยอะพอสมควรไหม
ใช่
มีอะไรบ้างเม็ดในยปางด้วยไหมครับ
เม็ดในยาปางหลักเลย
หลักเลยใช่ไหมที่ไปจีนเนี่ยนะ
ไปจริง
โอ้โห ขึ้นเครื่องบิน
ส่งส่งกิโลสองร้อย
กิโลสองร้อยไปจีนโอ
จริง้
หมอนายเลยเนี่ย <laughs> นี่นะครับเม็ดนายปางสวนลุงเสริมเนี่ยที่เป็นต้นพันธุ์ตรงเนี้ยนะครับ
อ่า ครับ
ลุงเสริมส่งจีนเนี่ยกิโลสองร้อยนะ
ครับ
ขึ้นเครื่องบิน
ต้นบิน
แล้วพันธุ์อื่นนะครับพันธุ์อื่นก้านยาวจันทบุรีหนึ่งด้วยไหม
สองร้อยหมด
สองร้อยหมดทุกตัวเลย คือตีสองร้อยเป็น battle เลย ได้เลยครับมีอะไรจะฝากบอกเพื่อนสมาชิกที่ดูไลน์นี้ไหมครับว่าทำให้มันมีคุณภาพยังไงแล้วก็ สนใจ ต้นพันธุ์กับเราได้นะเชียร์ให้ผมหน่อย
น่าต้นพันธุ์มาซื้อที่ของลุงหมูป้าตุ้ยได้
อ่า
ครับคือที่ผมไม่ได้จำหน่ายเองเนี่ยคือไม่มีเวลานะครับอ่าบอกตรงๆว่าไม่มีเวลาทำ
อ่า อ่า
อ่าเลยต้องขอให้ลุงหมูก็
ทางสวนนะครับเราเป็นผู้
อ่า ผู้
จัดจำหน่ายให้
จัดจำหน่ายให้
นะครับก็ใครที่สนใจได้เลยนะครับ
ได้เลยได้เลย อ่า
คราวที่แล้วเอาแกง แกงสามกับแกงหนึ่งลุงเสริมมาขายเพื่อนสมาชิกก็ไม่เชื่อต้องโทรไปหาลุงเสริมลุงเสริมเล่าให้ฟังหน่อยเป็นยังไงบ้าง
ก็เขาโทรมาหลายคนก็บอกว่าเอ๊ะมันใช่ของแท้ไหมบอกว่าของแท้ผมรับประกันได้อ่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ <laughs> เพราะไม่ผมไม่มีเอาไปที่ไหนอ่ะ
อ่า ครับ
งั้นอ่า
อ๋อมีเพื่อนสมาชิกบอกว่าเม็ดนายปางที่เคยสั่งจากเพจก่อนหน้านี้ไม่ใช่ต้นพันธุ์จากสวนลุงเสริมไม่ใช่ครับต้องบอกว่าเม็ดนายปางเนี่ยมันคือพันธุ์เนาะ คือเหมือนกัน แต่ครั้งนี้จะแยกย่อยนิดนึงคือถ้าใครอยากได้จาก สวนลุงเสริม คือหลายท่านเนี่ยกินเม็ดนายปางจากสวนลุงเสริมเนี่ยชอบแล้วบอกว่าเอ้ยอยากได้ต้นพันธุ์จากที่เนี่ยเป็นยังไงนะครับ แต่ครั้งนี้ลุงเสริมมาจัดให้เลยลุงเสริมจัดให้เลยแต่ต้องบอกว่ามันคือพันธุ์เดียวกันเนาะ
พันเดียวกัน
พันธุ์เดียวกันแต่แค่บอกว่าคุณอยากได้แหล่งที่มาที่ไหนผมจัดเพิ่มเติมให้อีกนิดนึงนะครับ
คือทุเรียนเนี่ยส่วนใหญ่แล้วมันมัน มัน ถ้าชื่อพันธุ์เนี่ยถ้าของแท้เนี่ยมันเหมือนกันหมด
เหมือนกันหมด
ไม่ว่าอยู่ที่ไหน
ครับผม
นะครับแต่มันอยู่ที่ ขั้นตอน ว่าคนเอาไปปลูกปลูกที่ไหน
ครับ
บำรุงยังไงดูแลยังไงเท่านั้นเอง
ครับ อ่า
ไอ้ไอ้ที่ว่า ขึ้นชื่อว่าฟาร์มอร่อยก็ฟาร์มต้องการของผู้บริโภคเนี่ย
อยู่ที่
ถูกใจผู้บริโภคมันขึ้นอยู่กับการปฏิบัติการดูแลเท่านั้นเอง
ครับ อยู่ที่เกษตรกร
น่าอยู่ที่ตัวเกษตรกรไม่ไม่ไม่ใช่อยู่ที่ พันธุ์
อ่าจริงๆลุงเสริมก็สอนด้วยไหมครับเนี่ย สอนคือมาที่สวนก็จะแนะนำเนาะได้ข่าว
แนะนำ
คือถ้าใครมาที่สวนเนี่ยก็จริงๆสวนลุงเสริมเป็นเชิงอนุรักษ์ใช่ไหมเป็นแหล่งเรียนรู้ป่ะครับ
ก็เป็นแหล่งเรียนรู้ด้วย
เป็นแหล่งเรียนรู้ด้วยนะครับ
อ่าเพราะมี มีพวกนักศึกษาปริญญาโทมาเรียนรู้
ครับ
จากมหาลัยเกษตร
ครับ
อ่า
ก็จะมา
ก็มาเรียนรู้เลย
อ่าเรียนรู้ของจริง
เรียนรู้ของจริงมาปฏิบัติจริง
ปฏิบัติจริง นะครับ ได้ครับ
อ่า
ก็ขอบคุณมากครับ อันนี้เพื่อนสมาชิกผมว่าคุณได้ข้อมูลแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวปีหน้าลุงเสริมจัดหนักครับ ไปเกาหลีนะครับ ไปเกาหลีอ่ะลุงหมุนฝากสวัสดีเพื่อนสมาชิกนิดนึงครับ
อ่าก็ขอบคุณนะที่ดูไลฟ์สดนี้นะครับผมก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยแล้วจะมีปัญหาอะไรหรือว่าต้องการเรียนรู้อะไรก็สอบถามโดยตรงได้เลยหรือจะไปที่สวนก็ได้ยินดีต้อนรับ
ครับผม แต่ถ้าอยากได้ต้นพันธุ์มาที่นี่
อ่าถ้าอยากได้ต้นพันธุ์มาที่นี่
ครับผม <laughs> กับเราครับลุงหมูป้าตุ้ยพันธุ์ไม้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ดูไลน์นี้ สวัสดีครับ นี่ครับ